สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาปีนเขาที่เขางูกันค่ะ เราเริ่มเดินกันตรงที่ป้ายนะคะถ้ำจีนถ้ำจามนะคะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ระวังนะครับมือหยิบระวัง ปั่นจักรยานครับข้างซ้าย
ไหน
สวยเนอะ
เนี่ยสมบูรณ์มากเลย
แก่มาก
ขอดูขอดูต้นก่อนนี่ยอด
นี่ยอดมันนะครับ
ตัดมานี้ก็ได้นะตอนนี้ก็ได้นะครับ
พอถึงเวลา พอถึงฤดูเขาเขาจะ ทิ้งใบแล้วก็เขาจะแตกยอดใหม่
ได้หมดนะเป็นไฟได้กันหมดเลย
ยอมใจจุดอาจารย์ปูหาย
เอาเลย อ่าปล่อยไปเลย
นี่จะเห็นได้ว่าชันนะคะ
ไฮ
Welcome.
อ้าวแล้วที่จะนั่งอยู่ไหนแล้วอ๋อลบหมดเลย อย่าเดินเข้าไปริมนะมันมีหญ้าแล้วก็
ลื่น เป็นขา
ขึ้นไปบนเนี้ย มันได้วิ่งทางรถอ่ะ
คือได้เราก็ลงได้เนี่ย ฮะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขางูค่ะ เรามาทางที่ค่อนข้างรกนะคะ ดูจากมือเรานะคะ แต่ที่นี่นะคะ หินจะค่อนข้างคมนะคะ ถ้าใครมีถุงมือก็นำมาได้นะคะ
นี่เราเดินมาทางจากช่องนี้นะครับ เดินเลาะหน้าผามา ทางโน้นนะฮะ
นอกจากเขางูนะคะ จะมีเขาที่สวยแล้วนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำที่สวย และแล้วเราก็ลงมาถึงนะคะ โดยสวัสดิภาพค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไปแวะหาอะไรทานกันค่ะ แล้วก็แวะเที่ยวต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานแล้วก็มีเรือถีบ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่สวยงามแล้วก็ร่มเย็นนะคะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะคะ ชวนคนในครอบครัวมาเที่ยว มีความสุข สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ